วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำลูกชิ้นกินเองนะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนนะ เราไปตลาดเอเชียมาทุกคนกะว่าจะซื้อลูกชิ้นที่เขาทำเสร็จแล้วมากิน ซองนิดเดียวเองค่ะ 7-8 เหรียญนะทุกคนนี่เราก็เลยคิดว่าอ่ะทำกินเองก็ได้ไม่เห็นยากเลยใช่ไหมโดยที่เพื่อนๆสงสัยว่าเฮ้ยการจะทำลูกชิ้นกินมันต้องมีเครื่องปั่นมันต้องมีอุปกรณ์โน่นนี่นั่นเยอะใช่ไหมไม่ใช่เลยจ้าเดี๋ยวเราจะมาพาเพื่อนๆทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นนะคะทุกคนเริ่มต้นนะ เราจะใช้ไก่ที่เขาบดละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ เลือกใช้ยี่ห้อนี้นะ เพราะว่าไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นหรอก <laughs> แต่ว่าคือแบบว่าไปซื้อไก่มาบดเองอะเรามันไม่ได้ละเอียดเท่าเขาไง เพราะว่าเขาจะมีตัวบดที่แบบค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ แบบนี้เลยนะทุกคน ground chicken นะคะ จะเลือกแบบ lean ไม่ lean fat ไม่ fat เท่าไหร่ก็เลือกเอานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกชิ้นไก่ไม่ใช่ไก่ที่บดแล้วเนี่ยนะ เอาไก่ที่บดแล้วเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในชามผสม ชามผสม ถ้ามีชามผสมแบบหรูๆเลิศๆก็ใช้แบบนั้นก็ได้ แต่ว่าพอดีชามผสมที่เรามี เราไปหมักอันอื่นไว้อยู่ เพราะฉะนั้นเราใช้นี่พลาสติก พลาสติกทั่วไปนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเวอร์วังอลังการมากแน่ใส่ลงไปจ้ะ อันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 3 แพ็คนะคะ อุ๊ยทำไมไม่ล้างไก่บดก่อนล่ะคะคุณ ล้างทำไมคะ <laughs> ล้างไก่บดบ้าบอ พอดีแหละ เนื้อได้ลุ่ยนะ เอาใส่ลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องล้างมันหรอกทำกินเอง แหมไอ้ที่ไปซื้อเขามากินก็ใช่ว่าเขาจะแบบรักษาความสะอาดให้คุณนะคะ เราไม่ได้รู้เบื้องหลังการผลิตเขาอะแต่เราทำกินเองนี่เรารู้หมดเลยนะไม่ใส่ถุงมือเราก็รู้ก็มือเราถูกไหมคะอาจ้ะนี่ใส่ลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ไก่3แพ็คเดี๋ยวมาดูส่วนผสมถัดไปกันเลยจ้ะมาจ้ะถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมนะคะ อันนี้ใส่ถุงมือเตรียมไว้ เพราะว่าเราจะใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะใส่ลงไปนะคะ นี่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะคะ ให้ลูกชิ้นของเราเนื้อเกาะติดกันแน่นเหนียวหนึบนะคะ เป็นผงโลโบแอคคอร์ดนะคะ ซื้อ1ซองสามารถใช้ได้หลายครั้งสำหรับเนื้อไก่3พาวเราจะใช้แอคคอร์ดทั้งหมด 2 ช้อนชา รูปากเล็กไปนิดนึง ตักยาก 3 พาว ใช้ 2 ช้อนชา โรยๆลงไปจ้ะ ใครใช้มากกว่านี้ก็ได้นะ แต่เราแบบสะดวกใจใช้แค่นี้ เสร็จปุ๊บ ปิดฝา เอ้ย ปิดซอง <laughs> ไม่ใช่ปิดฝา ปิดซองเก็บไปใช้ในคราวต่อไปนะคะทุกคน นี่ใส่ผงแอคคอร์ดลงไปเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึง เราใส่น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ใส่พริกไทยป่น อันนี้ชอบมากชอบน้อยใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เราชอบมากหน่อยเราจะใส่ช้อนครึ่ง นี่ ใส่พริกไทยป่นลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ผงกระเทียม อันนี้ผงหอม ผงหอม 1 ช้อนชา ผงหอมนะคะ ผงกระเทียม นี่ 1 ช้อนชา ชึบ ผงฟูนะคะ เพื่อความเด้ง 1 ช้อนชาเหมือนกันจ้ะ แล้วก็แป้งมันนะคะ เพื่อความนุ่มหนึบ หนึ่งพูนๆเลย สอง สามช้อน สามช้อนพูนๆ 3 ช้อนชาพูนๆ นะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ส่วนของความเค็ม เราจะใส่เป็นน้ำปลานะคะ ใครไม่ชอบก็ใส่ซีอิ๊วขาวได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้อะ มีความรู้สึกว่าเคยใส่ซีอิ๊วขาวแล้ว กลิ่นซีอิ๊วขาวมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วเราชอบให้มันมีกลิ่นเหม็นๆ <laughs> ใส่น้ำปลา 5 ช้อน พอไหมไม่รู้ เดี๋ยวผสมแล้วเอาไปชิมก็จะรู้ว่าพอหรือเปล่า คือรสชาติเนี่ยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป๊ะๆนะคะทุกคน เอาแบบรสชาติที่เราชอบ รสชาติที่เราพอใจนะ พอเราผสมเสร็จปุ๊บอะ เราเอาไปอบในไมโครเวฟชิม ถ้าชิมแล้วเราชอบ เราก็พอ แต่ถ้าชิมแล้วเรายังไม่ชอบ เราอยากให้มันเค็มขึ้น เราก็ใส่ความเค็มเข้าไปได้นะคะ ทีนี้เราจะมาคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน บางคนนิยมผสมส่วนประกอบทั้งหมดก่อน คือเครื่องปรุงทั้งหมดอะนิยมผสมก่อนแล้วค่อยใส่เนื้อสัตว์ลงไปแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเราชอบแบบนี้ <laughs> ชอบใครชอบมัน ยังไงก็ได้นะคะ เพราะบทสุดท้ายเราก็เอามันมาผสมกันอยู่ดีเนาะ ใครจะชอบผสมส่วนผสมก่อนก็ได้ แต่พอดีเราชอบแบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะ ทีนี้เราผสมให้มันเข้ากัน นวดไปค่ะ ไก่ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่น <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเมนูข้าวมันไก่ในอีกคลิปถัดไปนะคะ กินไก่กลัวไหม ไม่กลัวเป็นเกาเหรอจ๊ะ ไม่กลัวค่ะ เกากลัวอดมากกว่าเขากลัวเป็นอะไร เพราะฉะนั้นกินอะไรก็กินไปเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่าคิดมาก ถ้ามันจะเป็น ไม่กินมันก็เป็นค่ะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเอาไปลองเข้าไมโครเวฟนิดนึงชิมว่ารสชาติได้หรือยัง ถ้าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพลาสติกแรปที่ฝาหรือปิดฝาให้สนิทนะคะ เราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ให้เขาจับตัวกันแน่นผสมกันหนึบๆแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งสักหลังจากนี้สักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวเรามาต้มปั้นลูกชิ้นกันค่ะ นี่เหนียวแล้วใช้ได้แล้ว ไปจ้ะ หลังจากที่เราหมักตัวลูกชิ้นนะคะ ทิ้งไว้ในตู้เย็นเนาะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงหรือจะทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มลูกชิ้นกันนะทุกคน ตอนนี้เราตั้งกระทะให้น้ำเดือดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเบาไฟให้มันต่ำลงนะ อย่าให้น้ำมันเดือดปุดๆนะคะ เอาแค่ให้น้ำมันนิ่งๆก็พอนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปั้นลูกชิ้นกันค่ะ อันนี้เราใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะใช้มือปั้นลูกชิ้นนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าไม่อยากให้ถุงมือมันติดกับเนื้อมากนะ ก็เอาถุงมือเนี่ยตอนที่เราใส่เสร็จแล้วนะคะ เอาไปจุ่มน้ำ ช้อนที่ใช้ตักนะคะ ก็จุ่มน้ำนะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็บีบ บีบขึ้นมา บีบตัวเนื้อนะคะขึ้นมาให้เป็นก้อน แล้วก็ใช้ช้อนปาด และทิ้งลงไปในน้ำเดือดค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ตัวเนื้อนะคะ หลุดจากช่องนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ช้อนปาด อย่ากำขึ้นมาทีละเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเรากำขึ้นมาทีละเยอะล้นมือเรานะ มันจะเสียเปล่านะคะ เอาทีละนิดนึง ทีละนิดนะคะ ทีละนิด ให้บีบขึ้นมาได้เป็นก้อนตามช่องนิ้วมือแล้วก็ปาด ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วกันนะคะ ตอนนี้ลูกชิ้นของเราก็สุกแล้วนะคะทุกคน เราจะตักไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ ถ้าอยู่อเมริกาเนาะ คือเปิดก๊อกน้ำมามันก็เย็นแล้วอะค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆก็เติมน้ำแข็งลงไปในน้ำสักนิดนึงนะคะ ให้น้ำมันเย็น ลูกชิ้นเราจะได้เด้งๆ นุ่มๆ ดึงๆ เลยค่ะ หลังจากที่น็อกน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตักขึ้นใส่ในภาชนะที่เราจะใช้เก็บลูกชิ้นนะคะทุกคน นี่นะคะ ลูกชิ้นไก่โฮมเมดที่เราทำเองค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ก็แค่ซื้อเนื้อที่เขาค่อนข้างที่จะบดละเอียดแล้วมานะทุกคน แล้วก็เอามาทำตามขั้นตอนนี้ดูนะคะ นี่นุ่มๆ ดึงๆ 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 เลยนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ ก็ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นเครื่องบดเหมือนกันนะคะ เพราะเราทำกินเองอะค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันเนียนกริบสวยมากก็ได้ แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยค่ะทุกคน อย่างไก่เนี่ยนะคะ ซื้อมาทั้งหมดประมาณ 10 เหรียญค่ะ ดูได้เต็มหม้อ ไม่ใช่หม้อ เต็มพลาสติก เป็นทัปเปอร์แวร์หนึ่งนะ นี่ ถ้าซื้อเขานี่ก็คิดว่าน่าจะประมาณจะ 20 กว่าได้นะ ถ้าไปซื้อเขากินนะคะ นี่หมูประมาณ 10 เหรียญเหมือนกัน น่าจะประมาณสัก 20 เหรียญได้ ก็ประหยัดไปได้เท่าตัวเลยค่ะทุกคน ลองทำดูนะคะ น่ากินไหมคะ